เดี๋ยวผมต้อง ให้นะ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้ มีโอกาส อภิปราย ต่อหน้า คณะกรรมาธิการตสรถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทตามยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งก็ อยู่ในลักษณะที่กำลังจะพูดในวันนี้นะครับเพียงแต่ว่า โจทย์วันนี้ก็คือเราต้องการสะท้อน กลับไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่า ความรู้สึกนึกคิดที่เรามีต่อผลการดำเนินการนั้นเป็นอย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้แสดงความห่วงใยไปแล้วนะครับว่า เนื้อหาสาระของยุทธศาสตร์ก็ดี หรือประเด็นในแผนปฏิรูปหลายประเด็นก็ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ ล้วนแล้วแต่ มีเป้าหมายที่จะสร้างสังคม ที่ก้าวหน้า เป็นสังคมที่ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน แต่ว่า ระยะเวลาเท่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราประสบปัญหาก็คือ ขณะนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ใน สิ่งที่เรียกว่าเราทำเยอะ ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่า มันเยอะฮะ นะฮะมันรู้สึกมันมากมันท่วมท้นไปหมด นะฮะมันเต็มไปด้วยกิจกรรมโครงการต่างๆซึ่ง ถ้าไปคลี่ดูไปเปิดดูใน รายงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เป็นกิจกรรม ประจำของส่วนราชการที่ทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่กล่าวซ้ำนะครับ สิ่งที่หลายท่านออกมาเรียกร้องและผมสนับสนุน ก็คือว่า อาจจะต้องมีการทบทวน แล้วเลือกทำเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญเรื่องที่ เป็นประเด็นสาระสำคัญที่จำเป็นต้องมีการปฏิรูป แยกเรื่องนี้ออกจากเรื่องของราชการประจำ เพราะว่าวันเวลาที่เราจะมีโอกาสมาติดตามเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับท่านประธาน ในคราวที่แล้วเนี่ย กระผมได้ พูดเรื่องหนึ่งซึ่งหลายท่านก็อาจจะ ไม่นึกนะครับว่าผมจะพูดเรื่องนั้นก็คือ ประเทศไทยเราเนี่ยเคยมีการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ในรอบ500ปี ในปี 2435 สมัยล้นเกล้า รัชกาลที่ 5 นะครับ นำความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลมาสู่สยามประเทศในขณะนั้น ทำให้เรา รอด จากการเป็นเหยื่อของลัทธิล่าอาณานิคม ตะวันตกมาได้ ผมคิดว่าไม่ว่าเราจะมีหัวข้อการปฏิรูปมีแผนมีกิจกรรมมีโครงการอีกสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ากลไกฟันเฟืองในการ ขับเคลื่อนงานปฏิรูปไปสู่การปฏิบัติเนี่ย มันไม่รู้เห็นเป็นใจกับการปฏิรูป นะครับคือมันมีแรงเสียดทานมันมีความฝืดมันมีความหนืดสูงมาก มันเหมือนท่อระบายน้ำในกรุงเทพมหานคร นะฮะ ไหลไปทางไหนมันก็ติดขัดไปหมด ผมคิดว่าอาจจะจำเป็นต้องทบทวนนะครับ แล้วอาจจะต้องกลับมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ฟันเฟืองให้กลไกของรัฐที่ จะต้องเอาภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงเนี่ย ซึ่ง ได้ถูกกำหนดในยุทธศาสตร์ทั้ง6ด้าน ในแผนแม่บททั้ง23แล้วก็ประเด็นปฏิรูป จะ12หรือ13ขึ้นอยู่กับว่าท่านนับตำรวจด้วยหรือไม่เนี่ยนะฮะ จะทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีแรงเสียดทานหรือความหนืดหรือความฝืดจนกระทั่ง พอจบเวลาที่พวกเราทำหน้าที่สวแล้วเนี่ย เราก็จะถูกกล่นด่าโดยพี่น้องประชาชนว่าเราไม่มีผลงานที่เป็นรูปธรรม ผมเชื่อว่า ถ้าเรามีการพูดถึงเรื่องการปฏิรูประบบราชการซึ่งเมื่อสักครู่ท่านสมาชิกขอประทานโทษนะฮะท่าน วุฒิพันธ์ได้พูดถึง แล้วผมเชื่อว่าในรอบ2วันก็มีหลายท่านพูดถึงนะฮะ มันอาจจะจำเป็นต้องถึงเวลาแล้วนะครับ จริงๆใน กฎหมายที่สนช.ผ่านไปเนี่ยกฎหมายหลายฉบับก็ดูเหมือนจะเรียกร้อง หาการปฏิรูประบบราชการแต่อาจจะไม่ได้เขียนชี้ชัดลงไปเช่น กฎหมายว่าด้วยเรื่องของรัฐบาลดิจิทัล เราจะทำยังไงให้ทุกสัดส่วนในทุกองคาพยพทั้งองคาพยพของรัฐเนี่ย เป็น ดิจิทัลให้มากที่สุด และเป็นดิจิทัลที่มีการเชื่อมโยง ลด ความซ้ำซ้อน ลดขนาดความอุ้ยอ้ายลง ลด ขั้นตอนที่ยุ่งยาก ขณะนี้กฎหมายฉบับนั้นมีผลบังคับใช้มาเป็นปีแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม เผอิญในตอนที่ผมนั่งอ่านรายงานอยู่เนี่ยนะครับผม ไปเจอเรื่อง เลขหมายฉุกเฉินเลขหมายเดียวซึ่งผม เคยได้ศึกษาเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่สมัยเป็นสวเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ได้รับมอบหมายให้ศึกษา จริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเสนอแนะเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เลขหมายโทรศัพท์ แต่มันเป็นเลขหมายโทรศัพท์และ คลื่นความถี่โทรคมนาคม ที่จะเชื่อมโยงเรื่องฉุกเฉินเข้าด้วยกัน พี่น้องประชาชนไม่ต้องไปจำเลขหมายเป็น 30-40 เลขหมายแต่จำเลขหมายเดียว ในขณะเดียวกันคนที่จะเข้าทางอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องไปจำหลายเว็บไซต์ นะฮะ หรือจะมีแอปพลิเคชันก็มี ว่าด้วยเรื่องฉุกเฉินก็จะมีแอปพลิเคชันเดียวทุกอย่างจะมีการ บูรณาการเข้าด้วยกันเนี่ย ผมทราบว่าอยู่ในแผนนะครับแต่ว่าท่านบอกว่าจะ แล้วเสร็จในปี 2567 ผมไม่แน่ใจว่าขณะนี้ไปถึงไหนนะครับท่านบอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างจ้างที่ปรึกษา อันนี้เราก็ผ่านโควิดมาใหม่ๆมันหมาดนะครับถ้าเรามี เลขหมายเดียวทั่วประเทศเรามี ระบบการสื่อสารที่บูรณาการเนี่ย และที่สำคัญคือถ้าเรามีชุดข้อมูลมาตรฐาน ร่วมกัน เราจะจัดการ ปัญหาทั้งภัยพิบัติ ที่เป็นภัยธรรมชาติและโรคระบาดได้ดีกว่านี้ นะครับ อันนั้นเป็นเพียงตัวอย่างครับท่านประธาน คราวนี้ผมอยากจะขอใช้เวลาอันน้อยนิดเนี่ยพูดถึงเรื่องกฎหมายหลายฉบับที่อยู่ในทั้งแผนปฏิรูป และรอการบรรจุไว้ในแผนปฏิรูปอยู่ในยุทธศาสตร์อยู่ในรัฐธรรมนูญแต่ยังไม่ได้รับการบรรจุไว้ แม้ว่าผมจะไม่เชื่อว่ากฎหมายจะเป็นคำตอบทุกอย่างครับแต่หลายเรื่องเนี่ยถ้าเราต้องการการเปลี่ยนแปลง อย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันต้องอาศัย ผลของกฎหมายครับ เช่นเราพูดถึงบทบาทของภาคประชาสังคม และเราก็เพิ่ง จะเรียกว่าฉลองก็ได้นะครับว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าความเข้มแข็งของพี่น้องอสม.ทำงานอย่างเชื่อมโยงกับภาคประชาสังคมกับพี่น้องข้าราชการ ลำพังแต่ระบบราชการที่มีลักษณะเป็นไซโลไม่อาจทำได้ แต่ต้องอาศัยทั้งองคาพยพท่านนายกก็พูดเรื่องรวมไทยสร้างชาติซึ่งก็น่ายินดีนะครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ดันกันมาตั้ง 5-6 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ยุคที่เราโหยหาการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งก่อนหน้านั้นอีก แต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงสภา ภาคประชาสังคมเนี่ยจะสามารถทำงานทะลุทะลวงข้ามกระทรวงข้ามพื้นที่ ข้ามสังกัดข้ามประเด็น จะเป็นยิ่งกว่าน้ำมันหล่อลื่นที่จะทำให้การทำงานเนี่ยมันไปได้ นะฮะการจะแก้ไขระบบที่มันเป็นไซโลเนี่ยมันทำยาก เพราะฉะนั้นอยากจะขอเถอะครับว่าในรายงานฉบับหน้าเนี่ย มีความคืบหน้าเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคมครับ นะฮะ กฎหมายฉบับที่2ครับ ฉบับนี้เนี่ย ไม่อยู่ในแผนปฏิรูปซึ่งน่าเป็นห่วงนะครับเราจะส่งเสริม สิทธิเสรีภาพส่งเสริมโอกาสความเท่าเทียมตามยุทธศาสตร์ ที่4เนี่ยนะครับขนาดไหนก็ตามเนี่ย คือบอกให้ทำ100เรื่องบรรดามีนะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ห้ามทำ เพราะว่าทำแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายที่ทำมาเนี่ย มันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศหลายประเทศเขาจึงต้องมีบทห้ามที่เป็นบทกวาด รัฐธรรมนูญห้ามเอาไว้เลยนะครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปี 40 จนถึงปัจจุบัน ห้ามเลือกปฏิบัติครับ แต่กฎหมายฉบับนี้ ยังล่องลอยอยู่ฮะ นี่ก็มีภาคประชาสังคมมายื่นที่คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนทั้งสภา ผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ผมทราบว่า หน่วยงานราชการหลายหน่วยงานไม่สบายใจว่า ไอ้กฎหมายห้ามเลือกปฏิบัตินี้จะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเขาหรือเปล่า เอ๊ะทำไมคิดอย่างนั้น นะ ผมดีใจครับเพราะว่าในวันแถลงนโยบายท่านนายกบอกท่านรับข้อเสนอเรื่องนี้ท่านยินดีสนับสนุน นะผมก็หวังว่าคราวหน้าเนี่ย กฎหมายขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลเนี่ย จะได้รับการพิจารณาบรรจุไว้ในกฎหมายปฏิรูปหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยรัฐบาลส่งเข้าสภา นะครับ ถ้าต้องการ ให้เกิดความเสมอภาคนอกจากจะทำความดีงามตั้งเป็น108,000อย่างเนี่ยต้องทำสิ่งที่ต้องมีกฎหมายห้ามสิ่งนี้ให้ได้ ก็คือห้ามเลือกปฏิบัติครับ รัฐธรรมนูญทุกฉบับ 3-4 ฉบับมามีหมดแต่ไม่มีกฎหมายลูกที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมไม่มีฮะ เราถึงได้มี วาทกรรมทางการเมืองบ่นกันอยู่ตลอดเวลาครับว่า2มาตรฐาน3มาตรฐาน ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าการเลือกปฏิบัติครับ นะทั่วโลกมีฮะกฎหมายแบบนี้แต่เรายังไม่มีครับแล้วเราจะปฏิรูปยังไงไปสู่ความเสมอภาคความเท่าเทียม เพราะว่าการเลือกปฏิบัติยังเป็นสิ่งที่กระทำได้และไม่ผิดกฎหมายด้วย กฎหมายฉบับที่3ที่ ผมใจชื้นขึ้นมานะครับว่าคณะกรรมการปฏิรูปด้านสังคมท่านบอกว่า มันอยู่ในแผนปฏิรูปและท่านจะพยายามช่วยผลักดัน แต่ยังหาเจ้าภาพในรัฐบาลไม่เจอนะครับ เผื่อพูดดังๆวันนี้แล้วจะหาเจอ คือทุกวันเนี่ยเรามี กฎกระทรวงว่าด้วยการ ควบคุมอาคาร ที่มหาดไทยดูแลอยู่เรามีกฎกระทรวงคมนาคม เรามีกฎกระทรวงพม.เรามีกฎกระทรวงดิจิทัล ล้วนแล้วแต่พูดถึงเรื่องของ การเข้าถึงทั่วหน้าการเข้าถึงโดยสะดวกสำหรับกลุ่มประชากร เปราะบางโดยเฉพาะยิ่งคนพิการผู้สูงอายุ แต่กฎหมายเหล่านี้เนี่ย มันซุกซ่อนอยู่ในหลืบฮะมันไม่ค่อยมีคนสนใจ เวลาเรามีโครงการขนาดใหญ่เหมือนกับสปายะสภาสถานเนี่ย ก็มักจะมีความผิดพลาดบกพร่องเกิดขึ้นอยู่เสมอ เราจัดซื้อจัดจ้างรถเมล์ มันก็มีความผิดพลาดบกพร่องบางคนก็ขึ้นไม่ได้บางคนก็ขึ้นได้ เราสั่งเทคโนโลยี ในเมืองไทยเราชอบใช้ว่าเอาเทคโนโลยีมาใช้ นะฮะ ไม่ยอมพัฒนาเทคโนโลยี เนี่ย ต้องเอาดิจิทัลมาใช้มันก็ได้แต่ใช้หรอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมี กลไกที่เราจะประเมิน ว่าไอ้สิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปเนี่ย มันได้ก่อโทษกรรมทำให้เกิดความยากลำบากต่อพี่น้องประชาชนหรือมันทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้า จะเป็นฮับด้านสุขภาพแล้วนี่ครับ จะเป็นฮับด้านการท่องเที่ยว จะเป็นฮับด้าน อาหารปลอดภัย แต่ว่า เราไม่มี กลไกที่จะประเมินในเรื่องเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอแค่พระราชกฤษฎีกา นะ หน่วยงานที่จะทำหน้าที่ประเมินเรื่องการเข้าถึงสภาพแวดล้อมทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกรรมทางการเงิน นะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ต้องมีพระราชบัญญัติก็ได้ในเบื้องต้น นะครับโครงการขนาดใหญ่ก็จะได้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะ แล้วก็ ท้ายที่สุดครับ มันมีกฎหมายที่ได้ออกไปแล้ว นะครับ แล้วก็อยู่ใน ยุทธศาสตร์ด้วยนะครับ อยู่ในแผนปฏิรูปด้วย กฎหมายว่าด้วยเรื่องของวิสาหกิจเพื่อสังคมครับอันนี้จะไปสร้างความเข้มแข็งให้กับ ชุมชนสังคม เราเคยตำหนิว่าองค์กร NGO องค์กรภาคประชาสังคมได้แต่แบมือขอเงิน เราได้แต่ตำหนิว่าภาคธุรกิจเป็นพวกหน้าเลือดเห็นแก่กำไร กฎหมายแบบนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ธุรกิจทำงานเพื่อสังคม เขาทำขึ้นมาเพื่อให้พวก NGO พวกองค์กรภาคประชาสังคมสามารถที่จะหาเงินได้ทำธุรกิจได้โดยไม่ต้องแบมือขอบริจาคอย่างเดียว แต่จนถึงขณะนี้นะครับ กฎหมายลูกก็ยังไม่เสร็จ สำนักงาน ที่จะมาทำหน้าที่ ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายฉบับนี้ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ นะทั้งที่กฎหมายบอกไปแล้วว่าจะต้องเสร็จตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ อันนี้มัน เข้าปีที่2แล้วนะฮะยังไม่เสร็จ นะฮะผมว่า เรื่องนี้รัฐบาลตั้งแต่ชุดที่แล้วเนี่ย ท่านตั้งใจจริงท่านต้องการเห็น นะครับวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง นะ ไม่มีจังหวะใดจะดีเท่ากับตอนนี้แล้วครับจังหวะที่เราต้องการให้ ทุกภาคส่วนร่วมกัน นะสร้างบรรยากาศในการ พัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิสาหกิจที่คำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนของสังคมเป็นที่ตั้ง นะฮะก็อยากจะเห็นความก้าวหน้าครับในครั้งหน้าหวังว่าจะได้มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับ ท้ายที่สุดครับผมมีเรื่องที่ผมคิดว่าอยากจะฝากไว้ก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกท่านพูดถึงเรื่อง Big Data หรือข้อมูลขนาดใหญ่หรือสถิติ นะครับใน SDGs นะครับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 17.18 ฮะ target ที่ 17.18 ได้พูดถึงการ พัฒนา ข้อมูลสถิติ รอบด้าน นะครับ โดยจะต้องเป็นข้อมูลสถิติ ที่มีการจำแนกตามกลุ่มประชากร นะผมคิดว่าเมืองไทยเรา น่าจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ นะครับเราจะต้องจัดการปัญหาของระบบฐานข้อมูลแยกส่วน เราจะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของข้อมูลของแต่ละกระทรวงที่ไม่เชื่อมโยงกัน เราจะต้องยกเครื่องระบบข้อมูลที่คอมพิวเตอร์อ่านไม่ได้ นะครับ เพราะ ใช้มาตรฐานต่างกัน นะผมคิดว่าไอ้ฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกันได้ แล้วก็เป็นปัจจุบัน นะฮะก้าวข้ามข้อจำกัดของกฎหมายแต่ละกระทรวงเนี่ยแหละ จะเป็นเครื่องมือในการช่วยทำให้การพัฒนาเนี่ย มีความเป็นไปได้ นะครับก็หวังว่าเราจะได้ เห็นข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณรัฐบาลและ ท่านประธานที่ได้ให้โอกาสผมได้มาอภิปรายในภาพรวมแม้ว่าจะมีบางเรื่องที่ อาจจะลงไปที่กลุ่มเป้าหมายเฉพาะบ้างแต่พยายามที่จะจับประเด็นว่า ในภาพรวมของเรานั้นตอนนี้เรามีปัญหาอะไรบ้างและเราควรที่จะต้องจับเรื่องที่สำคัญเรื่องที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปไม่ใช่กิจกรรมโครงการย่อยที่ส่วนราชการทำอยู่แล้วครับขอบพระคุณมากครับ